สวัสดีครับท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนชาวลุมพินีที่รักทุกท่านครับและพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการทีวีผ่านดาวเทียมบูส,สกายทั่วประเทศตลอดจนพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในต่างแดนทั่วโลกครับวันนี้น้องปฏิวัติครับเป็นชาว,วันใหม่ที่พี่น้องมวลมหาประชาชนได้ฉลองอสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นการออกออกศึกนะครับเมื่อวานซืนเมื่อคืนนี้ ก็เห็นว่าพี่น้องมวลมหาประชาชนก็ยังอยู่กันบริเวณหน้าเวทีเป็นจํานวนมากนะครับ,รบก็คงจะต้องเรียนว่าการเลือกตั้งสอวอมเมื่อวันที่30มสิคือเมื่อวันวานได้ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่ผมจะขออนุญาตได้ฝากกับบรรดาท่านสมาชิกวุฒทีศสภาว่าที่นะครับทั้งหลายที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาจํานวน77คนนั้นขอให้ท่านได้ตั้งมั่นตั้งปณิธานแน่วแน่ นะครับว่าจะทําหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองอย่าได้ไปรับใช้ระบบทรราชที่จะทําให้พี่น้องประชาชนต้องเจ็บปวดต้องเสียหายอย่าทําเหมือนกับพฤติกรรมของคนที่ไม่ดีในอดีตที่ผ่านพ้นมาอย่างกรณีของการที่พยายามจะออกกฎหมายเนื้อโทษกรรมก็ดีกฎหมายในการแก้ไขรัฐมนูญแห่งราชนจาจักรไทยเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองก็ดีหรือกฎหมายทั้งหลายทั้งปวงที่ เขารู้ดีอยู่แก่ใจว่าเป็นการกระทําความชั่วแต่ว่าเห็นแก่บางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่อยากจะพูดเพราะไม่มีหลักฐานแต่มีการพูดกันว่าในระบอบของยิ่งลักษณ์ทักษิณน,นั้นได้ใช้อ,า,อามิตรเข้าล่อแม้กระทั่งสอวอซึ่งเป็นสมาชิกสภาสูงก็ถูกซื้อตัวถ้าหากเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมขออนุญาตครับว่า คะแนนทุกคะแนนที่พี่น้องประชาชนเลือกท่านเมื่อวานนี้เขาจะสาบแช่งท่านไปจนถึงชั้นลูกหลานเหลนหลนจะหาความสุขไม่ได้ตลอดชาติเลยครับครับผมถ้าพูดถึงเรื่องของสวเลือกตั้งกับอาจารย์บางครั้งเขาก็มองว่าความเป็นกลางก็อาจจะหายากอยู่เหมือนกันครับถ้าเขาไม่มีครับจิตสํานึกอย่างที่อาจารย์ว่าเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าถ้ามีการเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยครับพักการเมืองนะครับก็อาจจะเป็นคนที่ครับเอาสวที่อยู่ในเครือข่ายของพักการเมืองนะครับ มาสนับสนุนก็คือเอาเสียงของการเลือกตั้งสภาล่างครับมาสนับสนุนสว,วที่เป็นฝ้าของพวกตนก็ะจะทําให้กลายเป็นสว,วที่ขาดคุณภาพเช่นเดิมจะมีสว,วที่นะครับเออ,อครับอย่างสว,วลเลือกตั้งบางคนอย่างคุณนิคมเนี่ยเป็นสว,วลเลือกตั้งด้วยซ้าแต่ปิดปากการอภิปรายของฝ่ายคา้านอย่างเงี้ยฮะไม่เป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ต้นนะจ๊ะก็เนี่ยที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าอย่าเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างนะครับว่าบรรดาสวรุ่นพี่ทั้งหลายเนี่ยที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งมักจะหนีไม่พ้นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่เรื่องของการที่จัดงบพัฒนาพื้นที่ให้นะครับไอ้นี่ก็เป็นอามิตรอย่างหนึ่งเพราะว่าสวเนี่ยไม่มีหน้าที่ในการที่จะไปพัฒนาพื้นที่อำนาจหน้าที่ของสวก่อนจะเข้ามาทําหน้าที่ขอให้อ่านรัฐธรรมนูญให้แตกฉานครับหน้าที่เขาสวมีอะไรบ้างเรื่องของการก่นกรองกฎหมายเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเพื่อกฎหมายที่ประกาศใช้แล้วนั้นจะได้เป็นนิติธรรมแก่บ้านแก่เมือง สองหน้าที่ในการที่จะต้องให้ความไว้วางใจในการแต่งตั้งผู้บริหารองค์กรอิสระอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าหาว่าเห็นกระพักเห็นกระพวกโดยไม่คำนึงถึงความาถูกต้องแล้วเนี่ยบ้านเมืองก็จะเสียหลักในที่สุดบ้านเมืองก็จะไปแบบปเป๋ไปข้างหนึ่งอย่างที่เกิดเหตุการณ์บางช่วงที่ผ่านพ้นมานอกเหนือจากนั้นครับสวจะต้องมีหน้าที่ในการที่จะถอดถอนเรื่องนี้ต้องใจแข็งจริงๆครับ ถ้าหาว่ามีพระเดชแล้วเนี่ยไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ประชาชนก็จะอาศัยพึ่งพิงพึ่งพาไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการถอดถอนตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีแล้วก็ทั้งข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำสว,สวต้องมีความเด็ดขาดในการที่จะตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมเขาถึงบอกว่าให้เป็นได้หนึ่งสมัย6ปีและหลังจากนั้นเว้นวักไม่ต้องเป็นต่อนี่คือเจตนารมณ์ว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยต้องเป็นเปาบุญชินครับครับ นอกจากบทบาทในสภาของวุฒิสภาแล้วบทบาทของกรรมธิการชั้นต่างๆก็จะเป็นคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเช่นกันใช่ไหมครับถูกต้องครับในเรื่องของคณะกรรมิการเนี่ยต้องทําหน้าที่ในการตรวจสอบครับไม่ใช่ไปปกป้องเพราะฉะนั้นคณะกรรมิการทุกคณะในสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยต้องตรวจสอบเอาจริงเอาจังนี่เหมือนอย่างที่สวสรรหาทั้งท่านในขณะนี้ไม่มีสวเลือกตั้งแต่เขาก็ลงพื้นที่นะครับผมทราบว่าไปตรวจสอบเรื่องกรณีบ้าน คา,าราสา์ในที่ดินป่าสงวนที่โคราชซึ่งมีผู้แจ้งเบาะแสว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณอ,อะไรนะคุณทาริศคุณริศิรวงบานน,น,นะครับนะเขาก็ไปลงไปทําหน้าที่เพราะฉะนั้นจะต้องทํางานโดยที่ไม่เห็นแก่หน้าอินหน้าพรมเพราะว่าอํานาจของสวเ,เป็นอํานาจที่ประชาชนมอบให้มาแต่ก็ดีใจครับคุณปฏิวัติครับรับเมื่อวานนี้หลายจังหวัดครับที่ประชาชนเลือก เพื่อเป็นการฝากตบหน้าทักษิณยิ่งลักษณ์ไปด้วยเขาเลือกคนที่เคยปรากฏว่ากระทําหน้าที่ในการโต้แยง้งขัดขวางการโกงกินบ้านกินเมืองของทักษิณในอดีตประชาชนเขาไม่ลังเลเขาเทคะแนนให้คนเหล่านั้นเพราะเขาหวังว่าจะได้ยืนหยัดต่อสู้กับระบบทักษิณยิ่งลักษณ์ไม่ให้มากลืนกินบ้านกินเมืองเมื่อวานนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนครับครับตัวอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานคร คุณหญิงจารุวรรณเนี่ยผมถ้าผมจําได้และพี่น้องจากันได้ยุคนั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในข้าราชการที่ออกมาคัดค้านการทุจริตคอร์รัปชันอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่าช่วงนั้นถ้าอาจารย์จําได้ยุคนั้นเนี่ยคุณทักษิณเรื่องอํานาจมากครับครับใหญ่โตครับบ้านครับเมืองไม่มีใครกล้าไปแตะแต่คุณจะหญิงจารุวรรณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่กล้าออกมาแล้วก็เปิดโปงการทุจริตในหลายเรื่องค,ครับอาจารย์ก็ถือว่าเป็นหญิงเหล็กเป็นข้าราชาการที่รับสนองพระเดชพระคุณเป็นข้าของพระราชานะครับ คุณหญิงจรุวรรณในผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ว่าช่วงหนึ่งที่ผมไปเข้าหลักสูตรอบรมของสถาบันพระปกเกล้านะครับหลักสูตรปะปะรคุณหญิงจรุวรรณก็ไปเป็นวิทยากรไปเป็นอาจารย์สอนพวกเราก็เห็นแล้วว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างจะยึดมั่นในอุดมคติและทำงานโดยมีเป้าหมายชัดเจนนั่คือว่าเพื่อจะรักษาไว้ซึ่งความยุติธรรมในสังคมนี้แล้วก็ต้องการที่จะกำจัดคน ที่จะมาหาประโยชน์จากงบประมาณของแผ่นดินผมก็คิดว่าคนกรุงเทพมหานครมักจะตัดสินใจไม่ผิดพลาดหรอกครับตั้งแต่สมัยการเลือกตั้งสวโ,โดยตรงครั้งแรกมาปีอปพอี่ส4 3นะครับที่เลือกคุณปราโมทไม่กลัดมาเป็นอันดับหนึ่งเลยในครั้งนั้นคะแนขนขน้ล่ม,มทลายล่มทลายเป็นล้านคะแนนครับผมจําได้ว่าคุณปราโมทไม่กลัดกับคุณดํารงพุทธาเนี่ยเอาคะแนนไปมากมายมหาศาลนะครับมาครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเลือกได้เพียงคนเดียว ผมก็เรียนท่านพี่น้องมวลมาหาประชาชนครับว่าพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพก็ได้รับบทเรียนมามากมายครับจากานโยบายของทักษิณยิ่งรักในภาคใต้มีบางจังหวัดครับผมทราบว่ายังมีการแอบใช้เงินซื้อเสียงกันอยู่เลยลครับทั้งที่เขาปฏิรูปบ้านเมืองกันมากมายมาโหล้านกันขนาดนี้ยังมีผู้สมัครบางคนนะครับ นะไม่ใช่ว่าทั้งหมดบางคนที่มันไม่มีความดีใส่ตัวแต่ว่าอยากจะเข้ามาชูคอเป็นสอวอในสภาเพื่อมาสแสวงหาประโยชน์หรือว่ามากระทําการอันไม่ดีไม่ดมายต่อบ้านเมือนเอาเงินไปจ่ายแจกมีพักพวกผมโทรศัพท์มาบอกว่าเอาเงินไปให้กำนันนะครับต่บนละสามแสนบาทนะครับแถวย่านอันดามันเนี่ยอย่าไปเอ,อ่ยชื่อเลยแต่ปรากฏว่าก็มาไม่ถึงสภาครับ เพราะว่าประชาชนเขารู้ทันว่ายุคนี้ยุคปฏิรูปแล้วเขาไม่เอาเงินเขาต้องการเอาคนดีเข้ามาดูแลบ้านเมืองครับครับรับางป้ายในกทมผมสังเกตเห็นนะครับก็อาจจะเข้าข่ายโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าการนะครับกึ่งๆประชานิยมหรือเปล่าบางคนที่บอกว่ายกเลิอกกองทุนน้ามันให้ใช้น้ามันเหลือลิตรละยี่สิบาทอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับว่าถูกปล่อยปละละเลยให้ป้ายพวกนี้เนี่ยแขวนไว้ได้อย่างไรเพราะว่าสอวอเนี่ยการหาเสียง มีได้เฉพาะการแนะนําตัวใช่ไหมครับนโยบายเนี่ยไม่น่าจะทําได้ลักษณะนั้นผมว่าผู้สมัครเขาไม่เข้าใจบทบาทมากกว่าเพราะว่าวันนี้ผู้สมัครหลายคนเคยชินกับเรื่องการให้สัญญาคเคยชินกับการที่บ่งบอกว่าจะเข้าไปทํานั่นทนํานี่มันเป็นมาตั้งแต่ฐานล่างแล้วครับตั้งแต่อบอตอนะครับในต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นความเคยชินของประชาชน ก็เลยคิดว่าถ้าหากว่านําเสนอสินค้าอย่างนี้มันน่าจะโดนใจซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าสวไม่มีหน้าที่ในการจะไปเสนอแนะให้ทํานั่นทนํานี้ไม่มีทั้งสิ้นแหละครับหนึ่งการกรองกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเฝ้าระวังเม็ดเงินในเรื่องกฎหมายมงบประมาณรายจ่ายประจําปีอย่าให้มันหล่นไปอยู่ในกระเพาะใครที่อาจารย์ดรไตรรงบอกว่าอย่าให้หล่นไปอยู่ในุงหมา ทำอย่างไรที่จะให้มันออกมาเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับแล้วต้องไม่ซูเอีะไม่ไปต่อรองเห็นกับประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่เขาจะหยิบยื่ยนให้กับสวอนอกหนี้นจากนั้นครับต้องการกรองกฎหมายว่าออกมาแล้วมันต้องเป็นธรรมนะครับสวเนี่ยสามารถแก้ไขร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านมติของสสในวาระที่สามมาแล้วสามารถแก้ไขได้ถ้าเป็นการแก้ไขเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นการแก้ไขในสาระสําคัญของร่างกฎหมาย รัฐมนูนท่านบัญญัติว่าต้องส่งกลับไปนะครับให้สอสอเนี่ยเขายืนยันนะครับว่าจะเห็นว่าการแก้ไขอันนี้จะจะเห็นชอบกับสวไหมถ้าหากเขาไม่เห็นชอบกับสวเนี่ยต้องมีการตั้งกรรมธิการร่วมสองสภาพ,พิจารณาเพราะฉะนั้นกฎหมายแต่ละฉบับเวลาจะออกมาเนี่ยมันต้องกันรครองกันอย่างเบ็ดเสร็จเสด็จน้ํามไม่จะออกกันมาตอนตีสี่ครึ่งเวลาที่นกแสกไปข่มขืนกันมันไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สวใหม่เนี่ยขอต้อนรับสวป้ายแดงเนี่ยนะครับด้วยกับหลักการอุดมการณ์ถ้าท่านไม่มั่นใจว่าจะทํางานเพื่อรับใช้ชาติให้สุจริตได้เนี่ยผมว่าท่านลาออกไปเถอะครับอย่ามาเป็นเลยเพราะบ้านนี้เมืองน,นี้ต่อจากนี้เป็นต้นไปกระบวนการตรวจสอบมันจะละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นแล้วก็คนชั่วจะไม่สามารถลอยนวลอยู่ได้ต่อไปก็คงอาจจะต้องมีประวัติศาสตร์จะรึกว่าคนเคยเป็น ทำหน้าที่เป็นประธานวุฒิสภา,าต้องติดคุกติดตารางอาจจะมีครับครับแล้วหลักคิดอันหนึ่งนะครับสวคนมันจจล้ลเลนก็คือสูงวัยนะครับพอสูงวัยก็อาจจะบอกว่าเข้ามาดํารงตําแหน่งก็เป็นเพื่อเป็นเกียรติเป็นศีต่อวงตระกูลในช่วงมั้นปลายชีวิตได้ใส่ชุดขาวพระราชทานอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์เห็นว่าอย่างไงมั่งไอพวกนี้พวกกิเลสทั้งนั้นนะฮะพวกกิเลสยังคิดว่าบ้านเมืองเนี่ยเป,เป็นเป็นที่รองรับอารมณ์ของตัวเอง จะมาแสวงหาเกียรติยศศักดิ์ศรีเพื่อวงตระกูลอะไรตายไปแล้วก็เป็นเศษเท่าทานนะพี่น้องที่นําไปเผาก็กลายเป็นเท่าทานพี่น้องที่ตายแล้วเขานาไปฝังก็ไปเป็นปุ๋ยขอต้นไม้มันจะหาเกียรติยศศักดิ์ศรีอะไรกันนักกันหนาะคิดบ้างว่าทําอย่างไรที่จะคืนประโยชน์ให้แผ่นดินให้มากที่สุดนั่นคือสามัญสำนึกของคนที่ควรจะมีครับครับ เราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆในการทํงานที่อย่างการเข้าประชุมสภาก็ดีที่เห็นบ่อยครั้งที่นอนค้างอ้าปากว่ไม่วจะเป็นสภาบนสภาล่างก็น่าจะหมดไปนะครับใช่ไหมฮะเพราะว่าผมดูแล้วก็ในฝ้าขององค์กรของอภาคเอกชนต่อไปนี้เขาจะบอกว่าเขาจะรวบรวมสถิติข้อมูลนะครับเผยแพร่ต่อสาธารณะเพื่อเป็นการประจานว่าใครเข้าประชุมบ้างใครโดดประชุมอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากๆเลยครับผมเห็นด้วยครับควรจะได้มีองค์กรอิสระภาคประชาชน ที่เขาเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษว่า NGO นะครับ Non-Government Organization ในการจะเดินคู่ขนานไปกับองค์กรในระบบตรวสอบแล้วก็บอกกล่าวให้ประชาชนรู้วิธีการอย่างนี้มันจะเป็นการช่วยทำให้บ้านเมืองเนี่ยได้รับการประคับประคองแล้วก็ข้อมูลข่าวสารได้กระจายไปอย่างทั่วถึงอย่าฝากความไว้วางใจกับสิ่งมวลชนนะครับสิ่งมวลชนเวลานี้ที่มีที่ดีก็มีอยู่ แต่ที่เน่าก็มากมายเพราะว่าระบบทักษิณยิ่งรักมันใช้เงินฟาดหัวนะครับก็จะเห็นชัดๆว่าวันนี้ถ้าไม่มีทีวีช่องพิเศษพี่น้องมวลมาหาประชาชนจะรู้ข้อมูลข่าวสารลึกซึ้งอย่างนี้ไหมไม่มีทางหรอกครับไอ้พวกฟรีทีวีทั้งหลายพวกหอยม่วงหอยเหม็นทั้งหลายเนี่ยมันไม่เคยเสนอความจริงให้ประชาชนได้รู้ครับพูดถึงบทบาทสวนะครับสมาชิกก็มีแล้ว พักตัวประธานทั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาล่างก็คือสภาผู้แทนราษฎรกับสภาสูงนะครับตัวประธานก็จะมีบทบาทในการนำพาสภาให้ทําหน้าที่อย่างนะครับถูกต้องครบถ้วนหรือไม่เพราะว่าประธานเขาจะมีอํานาจในการกําหนดวาระการประชุมใช่ไหมครับเพราะว่าพัฒนาแล้วเนี่ยถ้าตัวประธานไม่ดีเนี่ยเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ประเทศชาติก็อาจจะไปอยู่ท้ายๆแล้วเอาเรื่องประโยชน์ของพวกตนขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อมวลชนแล้วว่าจะมีการส่งแคนดิเดต ว่าที่ประธานสวคนใหม่ด้วยนะครับว่าอาจจะมีสายการเมืองเข้ามาอีกแล้วนะครับแล้วเราจะรับประกันได้ยังไงว่าการทําหน้าที่ของประธานสวเนี่ยจะนะครับบริสุทธิ์ยุติธรรมก็อันนี้แหละครับถึงรัฐธรรมนูญท่านได้เขียนไว้จารึกไว้ว่าเป็นหลักประกันว่าต้องมีสวรสรรหาด้วยเพราะอย่างน้อยพวกที่มาจากวิชาชีพต่างๆเนี่ยยังพอจะฝากความหวังไว้ได้นะครับในการที่จะเป็นคนกลางเพราะว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ไปหาเสียง และแน่นอนที่สุดครับการหาเสียงนี่ก็ต้องอาศัยฐานทางการเมืองของพรรคการเมืองบ้างของนักการเมืองในท้องถิ่นบ้างเพราะฉะนั้นก็ยกฝากความหวังไว้ต่อครับว่าสวรสรรหาที่ทําหน้าที่มาจากกลุ่มวิชาชีพบวกกับสวน้ําดีที่ได้รับการเลือกตั้งเมื่อวานนี้จะต้องผนึกกําลังกันครับในการรักษาชาติบ้านเมืองสอวเลือกตั้งที่ดีๆก็มีไม่เจอเสียหายทั้งหมดนะครับอย่างสวสุมนเนี่ยอย่างเพชรบุรีเนี่ยที่แม้ท่านจะเป็นผู้สูงอายุ แต่ว่าสู้จริงๆครับมาประชุมไม่เคยขาดนะครับแล้วก็กล้าที่จะกัดไม่ปล่อยยังมีสวรประเภทอย่างนี้อยู่หลายคนอันนี้ก็ต้องให้เครดิตนะครับเอาละครับน้องปฏิวัติผมคิดว่าเรื่องสวเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปตีปลาหน้าใสมากเดี๋ยวก็จะมีความรู้สึกว่ายังไม่ทันอะไรเลยรายการของเราก็ไปมองเขาในแง่ร้ายเสียแล้วเพียงแต่ตั้งข้อสังเกตว่าตัวอย่างดีๆก็มี แต่ต,ตัวอย่างเร็วๆนั้นไม่จําเป็นจะต้องไปสืบทอดเจตนารมณ์รเรื่องนึงที่อยากจะคุยวันนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พี่น้องให้ความสนใจกันมากเกี่ยวกับเรื่องของการแจกระเบิดกันรายวันเราก็พบมาแล้วแล้วก็เมื่อวานตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้วก็เมื่อวานนี้ติดต่อกันมันเกิดเหตุระเบิดที่มินบุรีที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเขตตัวเมือง แต่ว่าอยู่ในตำบลหรือว่าแขวงที่ออกไปรอบนอกคือแขวงแสนแสบตําบลแสนแสบนะครับจริงๆแล้วอยู่ใกล้บ้านผมมากนะครับห่างจากบ้านผมไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรก็ขออนุญาตเรียนครับว่าพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไอ้พวกทรชนคนชั่วมันก็กลุกลือนอีกครับเพราะว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดเนื่องจากว่ามีมอเตอร์ไซค์ที่บรรทุกระเบิดแล้วก็ไปล้มคว่ำปรากฏว่า ตายในที่เกิดเหตุสองคนคนะครับและในขณะเดียวกันพักพวกเอารถตู้มาก็มาวิ่งรับพักพวกที่เหลืออยู่ก็มีการขนอาวุธอะไรออกไปด้วยจากบ้านเช่าผมมาทราบทีหลังเพราะว่าคนในละแวกบ้านผมนี่ไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีกลุ่มพวกนี้มาเช่าบ้านเพื่อมาเป็นที่พักอาศัยเข้ามาอยู่ตั้งแต่วันที่เก้าเดือนที่ผ่านพ้นมาเดือนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ทวันที่เก้าเดือนมีนาคมทําสัญญาเช่าไว้สี่เดือนครับมาทั้งหมดสิบสองคน ตอนนี้ปรากฏว่าเจ้าของบ้านที่ให้เช่าเนี่ยก็ไม่ใช่คนพื้นเพแถวบ้านผมเป็นคนกลาลสินนะครับเขามาประกอบอาชีพทำโรงหวายผลิตเฟอร์นิเจอร์หวายแล้วตอนหลังก็มีคดีเกิดขึ้นเพราะว่ามีการฆาตากรรมสามีแล้วไปติดคุกเพื่อจะออกจากคุกมานี่ปรากฏว่าคนพวกนี้มาอาศัยเช่าบ้านอยู่ในละแวกนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นพี่น้องมุสลิมทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าเข้ามาอยู่ก็ไม่มีใครสนใจจนกระทั่งเกิดเหตรุระเบิดขึ้นมา และเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปตรวจในที่พักก็ปรากฏว่าพบนะบัตรกาศนปชอนะของคนตายโอ oh. นะ้แล้วก็มอีอาวุธระเบิดยังอยู่ในที่พักอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็มีบัตรประจำตัวของใครก็ไม่ทราบอีกจำนวนมากมายกายกองเพราะฉะนั้นคนในละแวกนั้นเขารู้กันทั้งหมดนะครับแต่ทางตำรวจเองอาจจะไม่พูดอะไรมากมายนะักเพราะว่าไปเจอบัตรกาศนปชเข้า นี่แต่สมมติว่าบังเอิญนะครับเป็นเป็นไปไม่ได้แต่สมมติบังเอิญเป็นบัตรกาดของกรปรป,ปสเนี่ยโอ้โหป่านี้มันโฆษณาโโครับทั่วแผ่นดินแล้วนี่ปร,กรากฏว่าพวกที่ตายเนี่ยเป็นกาดของนอปชคนเสื้อแดงหลังจากน,นั้นครับก็มีการทําลายระเบิดอีกลูกหนึ่งที่ยังไม่ระเบิดเมื่อตอนดึกเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ก็มีคนไปพบ ว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่สองคันที่ซอยสวนขวัญห่างออกมาประมาณสักกิโลเมตรเศษมีระเบิดอยู่สองลูกก็เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจไปพิสูจน์ปรากฏว่าพอตรวจค้นในมอเตอร์ไซค์มีระเบิดอีกหนึ่งลูกพวกนี้ผมคิดว่ากําลังคิดในเรื่องของค่าบอมนะครับรบ,รบเพราะว่ามันจะมีการชุมนุมกันวันที่ห้าเมษายนนี้มันคงคิดฆ่าคนไทยแบบไม่หวังว่าใครจะเป็นใครก็ช่างมันตายได้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกนปชที่มันรับแผนร้ายมา อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดมากนะครับถ,ถ้าหากว่ามองกันสันนิษฐานก็คือหนึ่งก็คืออาจจะมาทําเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในวันที่ห้าเมษายนที่ไอตูไอเต้นไอคังคกขึ้นวอมันประกาศชุมนุมครั้งใหญ่หรือถ้ามองในทางที่เป็นผลร้ายเนี่ยมันอาจจะคิดอะไรกับผมก็ได้เพราะห่างจากจบ้านผมไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็คุ้มครอง,องเพราะว่าเราไม่ได้คิดชั่วต่อ,ตอแผ่นดินไม่เหมือนพวกมันปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็ ได้ความว่ามันเอารถมอเตอร์ไซค์สองคันเนี่ยหนีหลังจากที่มีระเบิดแล้วก็ตายคาที่สองศพแล้วเนี่ยเอาไปไว้ที่ซอยสวนขวัญน,นะครับแล้วก็มีระเบิดในนั้นด้วยก็มาจากคนกลุ่มเดียวกันเขาก็เอาไปทําลายระเบิดเมื่อวานนี้อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นคนละแวกบ้านผมตอนนี้เนี่ยอ,อกสันขวัญแขวนหมดเกี่ยวกับเรื่องระเบิดแต่ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนโทรศัพท์มาบอกผมว่าเมื่อตอนหัวค่ำนะครับไอรายการทีวีช่องแดงมัน คล้ายๆว่ากินปูนร่อนท้องอีกแล้ว,อวอไ,ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกตุ๊กแกกินปูนร่อนท้องมันบอกว่าน่าจะเป็นแผนของนายสมัยนะเพราะว่าไปเอาพวกปากใต้นะครับที่เป็นมุสลิมเนี่ยมาประกอบระเบิดเพื่อจะทําคาบอมในกรุงเทพมันโยนความผิดให้ผมเลยเออชื่ออาจารย์เลยอเออชื่อผมเลยโปโปพี่น้องประชาชนเขาโทรศัพท์มาตอนนี้ผมไม่ได้ไปดูที่เกิดเหตุ แต่คนในละแวกบ้านที่เข้าไปดูบอกคนตายไม่ใช่มุสลิมเป็นชาวพุทธแล้วรู้สึกว่าบ้านอยู่จังหวัดแพร่นะครับแล้วก็แขวนหลวงพ่อรอดด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมุสลิมเพราะ,ะไอ้พวกนี้มันพยายามป้ายเปื้เลอะเทอะหมดมันเป็นพวกตุ๊กแกกินปูนร้อนท้องพอเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยโยนความผิดให้คนอื่นก่อนเลยเพราะฉะนั้นผมเรียนพี่น้องครับว่าวันนี้ใครที่แปลกหน้ามาเช่าบ้านเช่าห้องอยู่อาศัยใกล้ๆบ้านท่าน,นท่านต้องช่วยดูแลนะครับมันอาจจะเป็นพวก พวกแนวที่ห้านะครับไม่ใช่มือที่สามแต่แนวที่ห้าที่เข้ามาในการที่จะวางแผนเพื่อก่อวินาศกรรมในวันที่ห้าเมษายนตามคําประกาศของไอ้คังคกขึ้นวอกก็เป็นได้ครับแล้วระเบิดพวกนี้นี่รัศมีการทํำลายล้างผมไปดูข่าวห้าสิบเมตรเลยนะครับอาจารย์เขาเรียกว่าไปบอมนะครับประกอบกันแล้วก็อาจจะเกิดการเสียดสีระหว่างเดินทาง ก็มีการจับภาพวงจรปิดได้ระหว่างที่มีการเบิดระเบิดตอนขับจักรยานแล้วผมทําให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ในช่วงอดีตครับอาจารย์อาจารย์ยังจาเหตุการณ์ที่เมตตาแมนชั่นได้ไหมครับในช่วงนั้นที่มีการนะครับในช่วงการชุมนุมของพี่น้องเสื้อแดงอีกเหมือนกันครับเหมือนกับคนไม่ดีนะครับคิดไม่ดีเนี่ยก็มักจะนะครับเวรกรรมตามทันเรื่องนี้เราในฐานะเป็นคนที่นับถือศาสนาไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตามครับ เรื่องเรื่องกรรมใดใครก่อเนี่ยต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นเพราะฉะนั้นการกระทําความดีแม้แต่ทุลีหนึ่งต้องได้เห็นผลแห่งความดีการประกอบกรรมทําชั่วแม้แต่ผงทุลีหนึ่งต้องได้เห็นผลแห่งความชั่วเพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อมั่นอย่างนี้เนี่ยพวกเราคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้จึงไม่ทําชั่วเพราะรู้ว่ากรรมมันจะตามมาสนองและกรรมเวลานี้มันไม่ใช่ติดจรวดครับมันมาแบบดิจิตอนมาแบบรวดเร็วมาก บางทีเนี่ยตัวเองไม่ได้รับผลร้ายนะแต่ว่าความเลวร้ายไปตกที่ลูกและทําให้พ่อเนี่ยชอกช้ำระกำรรชรวงมากกว่าได้กับตัวเองอีกอายุตัวอย่างเป็นมหาเศรษฐีลูกติดยาเนี่ยถามว่ามันโก้ไหมมันมีความสุขไหมครับทต่ไม่ผมนึกถึงตัวอย่างที่ผมเคยกล่าวว่านะครับพี่น้องที่มาจากอ,อําเภอสิธนครับแม่ไปซื้อข้าวอาหารที่ตลาด คนเขาไม่ขายให้พร้อมกับเป่านักวิทใส่เพราะเป็นแม่ของคุณนัทวุฒิใส่เกลือคนที่ยุยงให้เกิดความแตกแยกในบ้านเมืองอันนี้ก็คือเวรกรรมก็ตกถึงพ่อแม่ด้วยนะมันเป็นดิจิตอลมันไปหมดแล้วครับไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นข้างบนคือบุพกา,ารีพ่อแม่ข้างล่างคือทายาทลูกข้างข้างคือคู่สมรสโดนหมดแล้วครับถ้าหาว่าคนทําชั่วเนี่ยหนีไม่พน้นคนที่อยู่ใกล้เคียงต้องได้รับผลร้ายทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงเป็นใยมากที่สุดก็คือประชาชนผู้บริสุทธิ์ทําอย่างไรครับอย่าเป็นไทยเฉยอีกต่อไปครับลุกขึ้นมาครับเห็นไหมว่าท่านอยู่ดีๆมันก็เอาเระเบิดไประเบิดข้างบ้านท่านแล้วท่านยังจะนอนหลับไม่รู้นอนคู่ไม่ตื่นคิดว่าเป็นเรื่องของกำนันสุเทพไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราเป็นเรื่องการแย่งอำนาจทางการเมืองมันไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วครับพี่น้องมันเป็นเรื่องที่เขากำลังจะฆ่าคนไทย โดยที่หวังผลว่าใครก็ได้ขอให้มันตายเป็นความพึงพอใจนี่คือสิ่งที่พวกนี้คิดพวกนี้ทําและในที่สุดมันก็จะโยนให้เป็นความผิดของปอปปสยกตัวอย่างอย่างเหตุการณ์ที่มินบุรีที่ตาบลสันแสบเมืม่อวานนี้มันโยนความผิดให้พวกเราเลยครับทั้งๆท,ที่พวกเราไม่ได้รับรู้เรื่องอย่างนี้ไอเรื่องชั่วๆอย่างนี้เราไม่คิดหรอกครับเราคิดในเรื่องดีๆครับผมว่าถ้าเรื่องระเบิดแบบว่าประกอบนะครับระเบิดแบบคว้าง รุ่น RGD5 ที่พบทั้งที่บางนาทั้งที่เหตุเกิดที่อนุสาวรีย์ชัยเหตุเกิดบรรทัดทองแล้วล่าสุดก็ไปค้นพบกับวิบกาศกวปอนะครับที่เหตุการณ์ที่มีหลังจากเกิดเหตุนะครับยิงไปที่กลุ่มการชุมนุมของหลวงพ่อพุทธอิสระก็เป็นระเบิดชนิดเดียวกันแล้วอาวุธก็รุนแรงั้นนั้นเลยถ้าตำรวจจะสืบสวนอย่างเอาจริงเอาจังเนี่ยผมเชื่อว่าหาคนที่เกี่ยวข้องได้ไม่ยากจากเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยจ์อยู่ที่ว่าเขาจะทําหรือเปล่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมต้องขอ ได้ให้เครดิตนะครับด้วยความเคารพต่อหลวงปู่พุทธอิสระครับท่านเป็นพระที่มีหลักใช้หลักธรรมในการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แจ้งวัฒนะนะครับที่หน้าสำนักงานปปชเมื่อวันอาทิตย์วันเสาร์ที่ผ่านพ้นมาเนี่ยหลวงพ่อพุทธอิสระเนี่ยขณะนี้เป็นขวัญใจของชาวนาไปแล้วรถอีตน จากภาคกลางหลายจังหวัดครับมาร่วมชุมนุมกับท่านเพราะว่าเชื่อว่าหลวงปู่เนี่ยจะช่วยชาวนาได้จากการเอาข้าวเปลือกชาวนามาสีเป็นข้าวสารและจำหน่ายถุงละห้าถุงละห้ากิโลราคาหนึ่งร้อยบาทเพราะเป็นการเย้ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ว่ารัฐบาลโกงเงินชาวนาแต่พระเนี่ยช่วยชาวนานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเรียนว่าต้องให้เครดิตคนที่ทำคุณประโยชน์ให้บ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นคารวาสหรือบรรพชิตก็ตาม ตอนนี้หลายคนไปบอกว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่หลวงปู่พุทธอิสระออกมาเคลื่อนไหวอย่างนี้ผมเรียนว่าเราต้องดูที่เจตนารมถ้าหายเจตนารมเพื่อที่จะให้เกิดความสงบสุขเกิดความอยู่ดีกินดีของคารวะนะครับถ้านลองพลิกไปดูปติศาสตร์ในสมัยพุทธการพุทธการในในยุคนั้นเนี่ยองค์สมมาสามพุทธเจ้าเองเนี่ยก็ได้แก้ปัญหาความทุกข์ร้อนของ อาณาประชาราษฎร์มาแล้วในกรณีที่ญาติฝ่าย <c oughs> พระบิดาคือสากยาวงศ์ <c oughs> กับญาติฝ่ายพระมารดาคือคือโกเลียวงศ์ยกกองทัพกันมาสองฝ่ายจะครอบครองจะแย่งชิงแม่น้ําโลหินีซึ่งเป็นแม่น้ําศักดิ์สิทธิ์ในสมัยนั้นจะเอาเป็นของตระกูลฝ่ายฝ่ายหนึ่งฝ่ายพระบิดาก็จะเอาฝ่ายพระมารดาก็จะเอา <c oughs> เกือบจะมีการรบราฆ่าฟันกันพุทธองค์ ฮัลโหลครับพุทธองค์เสด็จมาที่ริมแม่น้ําโลหินีแล้วก็ยืนประทับยกพระหัตถ์ข้างหนึ่งเป็นการห้ามญาติไม่ให้รบราฆ่าฟันกันแล้วก็ขอบิณฑบาตเอาแม่น้ําโลหินีสายนี้เนี่ยมาเป็นสมบัติอของสาธารณชนให้ประชาชนทุกคนใช้ประโยชน์ได้จากเหตุการณ์ในพุทธการครั้งนั้นแหละครับป,รปัจจุบันนี้จึงมีพระพุทธรูปปรางห้ามญาติหรือปรางห้ามทับยังไงละครับพี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่หลวงปู่พุทธอิสระปฏิบัติเนี่ยผมคิดว่าเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าที่ได้เคยช่วยเหลืออาณาประชาราษฎร์ได้แผ่เมตตาให้ประชาชนมีความสุขวันนี้ถ้ารัฐบาลยิ่งลักไม่ไปโกงชาวนาเนี่ยธุระร้อนอะไรที่หลวงปู่จะต้องทิ้งวัดมามาจำวัดอยู่บนถนนหนทางเพราะเนื่องจากท่านเห็นว่าประชาชนเดือดร้อนเพราะว่าฝ่ายอาณาจักรเบียดเบียน ฝ่ายาศาสนาจักรพุทธจักรก็เข้าไปช่วยเหลือผมเองเรียนว่าวันนี้เราต้องช่วยกันพูดความจริงครับหาไม่แล้วก็จะบิดเบือนใส่ใครพระดีๆออกมาช่วยญาติโยมก็ถูกโจมตีพระดีๆเดินอยู่บนถนนหนทางแบบโดยอิสระคนชั่วก็ไปเตะท่านไปชกท่านไปทำร้ายร่างกายท่านแล้วก็พวก ผู้ปกครองบ้านเมืองก็แถตอแหลไปวันวันหนึ่งปกป้องหาว่าพระไปทําร้ายประชาชนก่อนบ้างมีพระบ้าที่ไหนเขาจะไปทาร้ายประชาชนมีแต่ไอคนชั่วไม่มีศาสนาเนี่ยมันรังแกพระเพราะ,ะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมว่ารัฐบาลชุดนี้ตกนรกไม่ได้พุดได้เกิดครับแล้วจะว่าเป็นเรื่องตลกหรือเปล่าไม่ทราบครับอาจารย์ว่าเหตุความรุนแรงแถวแจ้งวัฒนาเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันแต่ถามว่าการดูแลความสงบตรงนั้นเนี่ยแล้วก็รู้ด้วยนะว่ากลุ่มที่มาก่อเหตุดุนแรงก็เป็นกลุ่มเดิมๆครัาบอาจารย์